Day 1 Day 2 Day 3 Day 4 ว้าว Day 5 โอเค เพลงนี้ก็ดังจังรู้สึกห้องมันมีการอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าทุกๆครั้งที่ผมเข้ามา นี่ครับมันจะเยอะขึ้นเนาะโอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้ท่านอยู่กันที่เกม Mr. President ไปต่อเลยแล้วกันครับเป็น part ที่ 3 แล้วนะจ๊ะ เรียกได้ว่า <laughs> หัวร้อนอ่ะ โอเคเห็นรู้สึกว่าแต่ละปุ่มจะมีท่าหมด <laughs> มีจริงว่ะ เอา ไหนขอลองท่าหน่อยสิ อ่ะ ลุกเอ้ยเอาใหม่ เดี๋ยวคอยลองแล้วกัน โอเคเอาใหม่ฮึบ ฟึบเบี่ยงกระ ฮึบ ฟึบเบี่ยงกระสุนแบบขั้นเทพไงล่ะ โอ้เดี๋ยวขอทำท่าหน่อยเขาบอกเขามีท่าทุกปุ่ม เฮ้ยนี่กดตัว Y ครับอันนี้ตัว U ไม่มี <laughs> ท่านี้ <laughs> ดูท่าด้วยนี่ท่านเท่ไหมท่านรำท่านรำท่านรำโอ้โหโอ้โหท่านรำโอ้พอเถอะ <laughs> เกมมันเกรียนที่ไปอันนี้อะไรเนี่ยอึ๊บ เอาพังเหรอ ต้องกระโดดปะอ๋อต้องกระโดดต้องกระโดดอึ๊บ เอ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากเอาล่วงโถ่เอาใหม่ไม่ฮึบอ่ะ อ๋อต้องกระโดดอึ๊บ อึ๊บเอาล่วงอีกแล้วโอ้หันมาเร็วเกินไปครับ อึ๊บ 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 อุ้ยล่วงอีกแล้วโอ้โหยากยากรู้สึกเมาส์ตัวเองเร็วหนึ่ง ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ชน ท่านรอดแล้วฮะท่านแต่ท่านหัวทิ่มลงไปข้างล่างฮะ โอ้แล้วท่านยังรอดอ่ะโอ้โหท่านสุดยอด <laughs> มันเป็นไปได้เหรอวะชนอัดลงมาขนาดนั้นแล้วนี่อะไรเนี่ย เอาอ๋อต้องกระโดดโอ้โหแล้วมันเป็นมุมกล้องนี้ด้วย เดี๋ยว ฮึบ อ้าว ฮึบ โอ้ยไม่โดนโถยท่านข้าพเจ้าขออภัย อย่าชน มันต้องกระโดดไปหาท่านอย่างเดียวเลยนี่หว่าท่านรำ <laughs> ใส่ต้องกระโดดขวางกระสุนครับอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เอา พระเจ้า กระสุนมายัง โอ้โหรู้สึก กระสุนมันมาเร็วอ่ะไอ้กระสุนมัน เอ้ยโอ้โหเอ้ยยากยากยาก <laughs> ยากทุกด่านเลย เฮ้ยโดดเลย เฮ้ยผมเชื่อว่าผมสามารถกระโดดอัดท่านได้ ไม่ทัน ฮึบกระโดดอัดท่าน เอ้าโดนหวยช็อตเลย เฮ้ยท่านอุ้ยท่านรอดแล้วฮะโอ้โห โอ้โหมึงใช้ปืนอะไรยิงเนี่ยทำไม มันพังอะไรขนาดนั้น <laughs> โอ้โหมันพังแบบโอ้โหแล้วท่านยังไปยืนอยู่ข้างล่างแล้วกูนอนดิ้นอยู่ข้างบนเอาท่านเอาป้ายทับท่านเอาแต่ท่านไม่ตายโอ้ท่านสุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยอันนี้อะไรเฮ้ยกระโดดเหรออ้าว โอเค ฮึบ เอ้าโอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยากใช้สมาธิใช้ โดด ฮึบ เอาโดดไงอะ เฮ้ยท่านี้ปะวะ E อ้าว E ก็ไม่ได้อ้าวจะไปยังไงวะ เฮ้ยนี่ไง เอาอ๋อต้องกระโดดกระโดดรัวๆกระโดดรัวอึ๊บเอาโดดเดินเลยอีก ฮึบ โอ้ยยากนะเนี่ยอึ๊บ โอ้ยยากยากยากฮึบ โอ้โหมันเมื่อกี้โดดได้ไงวะ ยากจังวะ อันแรกอะง่ายฮะอันสองจะยาก มันจะไม่พอดีตรงกลางครับ สองแล้วอึ๊บ slow แบบ slow เนี่ยฮึบ ท่าน นี่ล่ะเอ้ากูกดอ้าวโอ้โหน้ำตากูไหล เมื่อกี้กดเพลินโอ้ยเสียดายเลย ไอ้บ้าเอ้ย แม่งเอ้ยเอาใหม่ใหม่ใหม่ฮึบ กระโดดสอง กระโดดสาม กระโดดสี่อุ้ยอันนี้เทพอันนี้เทพแน่นอนชนท่านไปเลยฮะงอ ไงล่ะท่าน นี่ท่านต้องเจอท่านี้ท่านต้องเจอท่านี้ท่านี้เทพสุดแล้วท่าน <laughs> ท่านี้มันก็เทพอันนี้อะไรกันอ๋อโดดเหรอ เฮ้ยแต่มีเก้าอี้คราวนี้มีเก้าอี้ฮะ เฮ้ยอันนี้ไม่ยากไม่ยาก เฮ้ยอันนี้อะไรอีกเนี่ย โอ้ป้ายมาบังเหรอเอาท่าน โอ้โหเลย โอเคโอเคต้องกระโดดต้องกระโดดอัดโอเคโอเค อ้าวเฮ้ยโดดได้โดดได้ฮึบโดดได้โดดได้โดดได้อ่ะไม่ยากไม่ยากไม่ยากอันนี้ไม่ยากฮะ ชนแม่งไปเลยครับ เอ้าไม่โดนอีก ทำไมเก้าอี้อยู่ดีมันร่วงวะ ผีหลอกหรือจะใด โอ้โหแล้วเราจะถึงยังไงอ่ะเก้าอี้อย่าพังดิเก้าอี้ อึ๊บ ฮึบ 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 โอเคไปได้ไปได้ไปได้เว้ย เอ้าทำไมป้ายไม่ถึงตัวท่านวะท่านผมงงกับท่านวะโอ้พังขนาดนี้ไม่ไหวครับเอามา อย่าพังดิอดทนไว้หน่อยเก้าอี้ เอ้าไปชนเก้าอี้พอดีอีก 1 2 3อึบ อึบ อึบอุ้ยอุ้ยยะอุ้ยเกือบ อุ้ยกดผิดที่หายโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าคลิกซ้ายเลย อึบ อึบเอ้าเก้าอี้ ทำไมต้องขวางทางด้วยครับเก้าอี้ไม่เข้าใจ โอ้โหเก้าอี้มันขวางทางโอเคผมจับจุดได้แล้วฮะผมจับจุดได้แล้วอึ๊บ อันนี้วิ่งกันโอ้โหมึงจะอะไรหนาวะ อึ๊บเนี่ยคือตรงเนี้ยผมไม่ผ่านหลายรอบแล้วเว้ย เนี่ยมันไม่ถึงฮะเนี่ยมันไม่ถึงตัวครับ เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว อย่าลุกขึ้นมานะท่าน โอ้โหรอด รอดว่ะ โอ้โหก็จะรอด <laughs> โอ้จบ chapter สักที โอเค ไป chapter ต่อไปกันดีกว่าโหโคตรเหนื่อย <laughs> อันเมื่อกี้เหนื่อยมาก hours ชั่วโมงเหรอ แปลว่าชั่วโมงเลยปะอะไรอย่างงี้ปะ ท่าน อ้าว เฮ้ยถ้าผมกระโดดเข้าไปท่านก็ตายดิ โอเค เอามา อ๋อเราต้องเป็นกระโดดรับกระสุนเยอะๆฮะอย่างงี้ อ่ะอ้าวกูเลยขอโทษครับท่าน ท่านผมเลย อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ๊ยโดดมันชอบโดดเลยจังวะ โอ้โหมันรู้สึกมันยาก ท่าน อ๋อโอเคโอเค โอเคผมต้องวิ่งถึงวันตรงนี้ฮะแล้วกระโดดปุ๊บแล้วไปปุ๊บถึงแน่นอนถึงครับแต่มัน ฟัก มันรู้สึกมันเริ่มยาก <laughs> หลายรอบแล้วรู้สึกเริ่มหลายรอบ ดูดิบางทีก็โดดเลย อ้าว What What the What the รอดเฉย อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ ชนเหรออ้าว เอางี้เลยเหรอ ท่านล่วงลงมาเอาแล้วท่านไปยืนทำส้นตีนอะไรแบบนั้นวะหรือต้องชนคนนี้ป่าวะ ฝากช่วยประธานาธิบดีของเรา เฮ้ยแต่ว่าต้องชนคนนี้ปะวะ เฮ้ย โอ้มึงแข็งจังวะเพื่อน เราต้องมาทางนี้ฮะอึ๊บ ชน โอเคท่านรอดแล้วโอ้ เจ๋งไปเลยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย เอ้ามันคืออะไรอ่ะมันคือ นักโทษแล้ว นักโทษเหรอนักโทษเหรอโอ้โหรู้สึกฉากมัน <laughs> อะไรเนี่ย ไม่นักโทษมันอ๋อล้มได้นี่หว่า ลุกขึ้นมาอุ้ยลุกขึ้นมาโอ้โหมันแข็งกันจังวะ <laughs> โอเคดันออกไป เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า ไม่ใช่ละอันนี้แน่นอนเลยฮึบ อ้าว อ๋อวิ่งออกไปเหรอ โอ้โห ไอ้บ้าโอ้โหเท่โอ้โหโอ้โหอ้าวชนอ๋อต้องไม่ให้โดน หนึ่งสองอ้าวอ๋อโอเคโอเค อันนี้ปึ๊บแล้วเข้าทางนี้อึ๊บแล้วเข้าทางนี้อึ๊บแล้วเข้าทางนี้อึ๊บ ฮึบ โอ้โหท่านโหเฉียว อึ๊บแล้วเข้าทางนี้เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้เออทางนี้ทางนี้โอเค อึ๊บกระโดดไม่ถึงอีกแล้ว มันเร็วจังวะมีกดชิปแล้ววิ่งไหม อึ๊บ เอาติดโถเอ้ยขวางทาง เอาชนโอเคเราต้อง ทางนี้แล้วมาทางนี้ครับเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาฮะเราก็ชนทางนี้ออกมาคนวิ่งปุ๊บกระโดด เอาโหเพื่อนจะถึงอยู่แล้ว โอ้โหเมื่อกี้โหลดเลย โอ้โหไม่ทัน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  โอเคเราต้อง วิ่งออกมาทางนี้ทางนี้อึ๊บ ฮึบ อัดโอ้โห โดด โอเคโอเคผมต้องกะใหม่โอ้ชนอีก โอเค คุณนึกว่ากูเล่นเป๊ปซี่แมนอยู่ โอ้อันนี้ไกลไปเปล่าวะ <laughs> โอ้ท่าน ทำไมท่านถึงไปยืนไกลๆแล้วท่านให้บริการอยู่ตรงนี้ทำไม นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไปเคียด อุ้ยเบียร์กระสุนอ้าวโถ่เอ้ย โหถ้าเมื่อกี้แบบรอดนะมันจะเป็นอะไรที่เท่มาก ฮึบ อ้าวโอ้โหมันโดดอย่างนี้ได้เลยเหรอวะอ๋อถ้ากดคลิกอ๋อโอเคโอเค แต่มันจะคุมทิศทางไม่ได้ฮะ อึบ ชนชนโถเอ้ยมึงจะยืนขวางทำไมวะ โอเคโดดไปโดดไป กระโดดชนชน นั่นแหละโอ้โหรอดแล้ว ไอ้เจ้า ท่านครับเราจะเต้นให้กำลังใจท่านเอาปั๊บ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  เอาท่านล้มท่านล้ม อ๋อ โอ้ยเกมแม่ง อันนี้อะไรเนี่ย อ้าว อ้าว โดดฮึบ ฮึบอ้าว ฮึบอุ้ยโดดยังไงอันนี้ มันไกลมาก หนึ่งฮึบ ชน รอดไหม ท่านระเบิดหุ้ย โหไม่โดนฮะโหสุดยอดเลยท่าน ท่านสุดยอดมากครับนี่เต้นโชว์ตึ๊บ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 เอา หมุนหมุนหมุนเฮ้ยผมชอบท่าที่สุดละ นี่มีกด P กดมีกดอะไรอีก กด M กด ก็กดไม่ได้ทุกท่าอ๋อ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 นี่ท่าอะไรอะท่ากดอะไรเมื่อกี้ โอเคเราผ่านไปดีกว่าเดี๋ยวเราไม่อยากกดเล่นซ้ำ โอเคอันนี้อะไร อ๋อมีไอ้นี่ครับ jump on it อ้าว อ๋อต้องกระโดดอ๋อถอท่านตกมาตรงหนามฮะ อ้าว อ๋อต้องไปกระโดดตรงนี้แล้วก็อ๋อโอเคโอเคไม่ยากไม่ยาก อ้าวโอ้ท่านโอ้กระแทกหน้าท่านไปแล้วฮะ รอดไหม เอา อันนี้คือรอดปะ เอาท่านรอดเฉยเอาแล้วท่าน อะไรของท่านวะ งงกับท่านชิบหาย คุณพระ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย วัดตบ เอ้า อ๋อต้องโดดต้องวิ่งมาชน โอเคโอเค กระโดดกระโดด โอ้ยแล้วจะ มายังไงวะท่าน โดดทางนี้ได้ไหม นี่เลยโอ้โหเท่สัตว์ เอ้าไม่โดนเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่เลย นี่เลยจ้าโคตรเท่อึบ ฮืออื้อขา เอามา ฮึบนี่กระโดดไปแบบโคตรอ้าว ไม่ถึงถึงไหม โอ้โห ช้าไปวินาทีเดียว เอาโอเคไม่ได้ กระโดดแบบ โอ้ยมันต้องโดดอย่างนี้เหรอ ฮึบ ไม่ถึงอ่ะผมว่าผมต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วผมไปกระโดดเว้ย อึบ โดน รอดเว้ยโอ้โห ดีใจดีใจต้องดีใจต้องเต้นท่าดีใจแล้วท่านแม่งกระเด็นไปบนไหนวะ <laughs> โอ้ย สุดยอดไปเลยจ้า โอ้มึงยังมีกี่ chapter วะเนี่ย มันดูเหมือนมันพังเรื่อยๆวะ โอเคครับเรามาตามเดิมครับ part ละ2 chapter เนาะ part ต่อไปรู้สึกว่าจะไปเจอ Rum Connection to Russia เอ้ย part ต่อไปนี่ หาแน่นอน <laughs> รัสเซียนี่ <laughs> จะเจอใครวะ ถ้าเป็นในนี่ของประเทศรัสเซียต้องเป็น <laughs> ปูติน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพบกันใหม่ part ต่อไปแล้วกันครับสำหรับ part นี้โอเคครับไว้แค่นี้แล้วกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ